แม่ทักทาย FC ได้ไหม
อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC ทุกคนเนาะ
ไกลพูดจักแม่
บ่ไกล
สบายดีพี่น้องว่าบ่ตรวจก็หากันมาแต่สวรรค์เด้อพี่น้อง
อืมบ่ไปสวรรค์
ก็ มีพี่สาวพี่น้องพี่สาวอยู่ฝั่งไทยแต่เพิ่นก็ฝากเงิน มาให้แม่ซีพี่น้อง 3,000 บาทเนาะ
อืม
ก็ พี่สาวเด้อพี่น้องพี่สาวรักนั่นแหละ
อืม
ฮักแพง บ่ตรวจก็รีวิวของที่ซื้อมาแต่ตลาดเด้อพี่น้องก็มีหยังแหน่
อืม หมักถั่วเนาะ 5,000 บ่ฮะ
ก็มีหมักถั่วพี่น้อง
ซีน
ซีนแห้งเด้อพี่น้องเด้อซื้อซีนแห้งมาให้แม่เพิ่น
อืม
รีวิวของที่ซื้อมาแต่ตลาด
ปลาดุกบ่ฮะลูก
กับปลาดุกพี่น้องโลหนึ่ง
โอ้ โลเท่าไหร่ฮะ30บ่
30,000
แม่นเลย
โลละ30พี่น้อง
30ก็เป็น75อะไรฮะ65
แล้วก็ซื้อขนมมาเล็กๆน้อยๆพี่น้อง
อืม 70 80พุ่นแหละเนาะ
ขนมยังแม่กันเนี่ย
โอ้อันนี้เขาห้องว่าอันต้มพัด
ซื้อขนมนี่มาให้แม่กินพี่น้อง
ก็ต้มพัดพี่น้อง
ต้มผัดเนาะ
แม่นแม่ก็กินได้บ่หลายแล้วแม่น่ะเป็นไขมัน
แล้วก็อันนี้พี่น้องเออเนาะ
มักอื้ออะนะ เออมักอื้อ
เออพี่น้อง
ผักบัวอันนี้ค่ะโอ้แม่มักเลยกับป่นปลานี่
ป่นปลาเนาะ
แม่
ก็ มีพี่สาวเพิ่นแหละพี่น้องอยู่ฝั่งไทยก็ เดือนหนึ่งเพิ่นก็ฝากให้แม่เทื่อนึงพี่น้องแต่ก็
อืม
บ่ได้บอกเด้อพี่น้องว่าจำนวนเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ
มันฝากให้บ่าวโตด <laughs> ให้แม่
ก็มีแต่ว่า เพิ่นฝากให้เนาะพี่น้องเนาะแต่ละเดือนเพิ่นจะฝากให้แม่
ให้บ่าวโตด อืม
แล้วก็ฝากให้บ่าวโตนำพี่น้องในการทำคลิปนั่นแหละ
ของบ่าวโตดเป็นผู้ลงตลาดเนาะแม่บ่เคยลง <laughs> จักเทื่อ
เพราะว่าเพิ่น เห็นเฮ็ดงานมาก็นานเลยเด้อพี่น้องเห็นบ่าวโตดเฮ็ด YouTube มาบางเทื่อก็ได้มันก็มีขึ้นมีลงพี่น้องบางเทื่อก็
แม่นเลย ก็แม่นหั่นแหละ
วิวตกเราก็บ่ได้เนาะถ้าวิวเฮาขึ้นก็
อืม
เอื้อยเพิ่นก็บ่ได้ช่วยเหลือเนาะ
ก็ได้มันเป็นบางเดือนเนาะ
ถ้าวิวตกก็เพิ่นก็ช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆพี่น้องในการใช้จ่าย
อืม อืม
เพิ่นว่าให้อีพ่อนำเด้อ
อะไรฮะ
500 บาท
โอ้ย200,000บ่เลยก็จึงให้บ่ได้บ่เลยค่อยให้เองเพิ่นมาเอากาหยอกกายาบ่เอา
<laughs> กินแล้วข้าวจ้ะ
ค่อยกินแล้ว
เฮ็ดหยังกินนี่ซะปลาดุกนี่
อันปลาดุกคันว่าเจ้าสิกินข้อยก็สิป่นให้
ป่นเนาะป่นเอาก็ได้
อืม ป่นเมี่ยนใส่หั่นไผอยากก็กินนะพี่น้องอยู่ในจานหั่นนะ
ป่น ป่นปลาดุกแล้วก็ตำบักถั่ว
อืม
น้ำแดงเนาะ
ก็แม่น บ่แม่นว่าจะ
ซีนแห้งพี่น้อง
ว่านี่นั่นได้บ่แม่นแนวนั้นเด้อพี่น้องเด้อมีแต่สิ ไผอยากแล้วก็ตำกินแม่ใส่ตู้เมี่ยนเลยนี่อันนี้ก็ป่นแล้วก็แม่ก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็ไผอยากก็กิน
ปลาดุก ผักหอมพี่น้องซื้อมาให้เพิ่น
อืม อืม
ก็ส่ำนี้แหละเนาะ
อืม
แนวใดก็ไปติดตามเบิ่งตอน แม่ซีเพิ่นเฮ็ดกินนั่นแหละพี่น้องเนาะยามแลงๆเนาะก็มาถ่ายเบิ่ง
ตอนเฮ็ดกินพู้นแหละแม่เฮ็ดกินอีก แม่นหั่นแหละ
บรรยากาศยามค่ำหน่อยหนึ่งพี่น้อง อ่ะ ก็บ่ขอเว้าหลายพี่น้องเนาะ <laughs> เอาอ้ายเพิ่นพี่น้อง
ต้มมาจากฟองโตเนาะ
สร้างเด่นปลาเฮ็ดหยังได้เนาะนี่
เจ้าเข้ามา
เพื่อทำมา
เกลือห้ำเกลือไก่
ใส่กันเลย
คือซื้ออะไรกัน
เกลือไก่ให้น้องพี่น้องเพิ่นก็ว่าต้อง
เงินมันนั่นแหละจะไปซื้อไข่
คนไหน
มันบ่โต
<laughs>
ทำไปกิน
ซื้อห้ำเออเนาะ
เพราะก็แล้วต้องเช้าก่อนก็ได้เขาสิเกลือแบบนั้นบ่ได้ อย่าเกลือเลย
ผักบ่โตดใหญ่แล้วว่ายังพี่น้องกำลังเริ่มแล้ว
ต้มจักโตนี่ค่ะ
ต้องไปเกลือทางข้างนอกนะ
ตัวหนึ่งบ่
พอกินนั่นแหละ ช่างเด่นเพิ่นจัดให้อยู่บ่ ไก่มันไข่หลายแล้วพี่น้องบ่าวโตดก็ดูแลบ่ทั่วถึงเลยเนาะ ก็มีแต่ซื้อไว้แล้วก็ให้อ้ายเพิ่นได้เลี้ยง บ่าวโตดว่าสิซื้อหัวอาหารมาได้เด้อพี่น้องหอมนี่ บ่ไหวหัวอาหารห้ำน่ะ
เอาอาหารกับทำราคาสำคัญ
ห้ำในเดือนหนึ่งบ่ต่ำกว่า140,000 150,000เกือบ6เกือบ200,000พุ่นใด ต่อเดือน3มื้อหมด4มื้อหมดแหละ ต่อ20,000ไล่เบิ่งน่ะ
เกลือหลายแล้วเกลือหลาย
เกลือหลายมันกินหลายโพดเป็ดไก่ ไข่แล้วบ่ตัวได้ไข่แน่
แล้วว่าเป็ดไข่สีหน่วย
ได้แล้วบ่
ประมาณ
สองตัวบ่จักไข่นะ
เบิ่งดูมันไข่มันลงห้างคนเดียวความชอบมัน
เออ
บ่ใส่พิษแต่มันไม่ไข่นะ
เป็นไข่ได้4ตัวแล้วพี่น้อง4หน่วย4หน่วย
แล้วต้องใส่ยาใส่ยังไงธรรมดา
ห่วงลูกห่วงลูก เป็นห่วงลูกเด้
ไม่เจอมันบ่ค่อย
จิบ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 น้อยพี่น้อง <laughs> เบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้4ฟองพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบนี้มันจังอยู่เด้อพี่น้องว่าซั่นมันบ่อยู่ อ่ะ
มันก็ค่อยไข่ไปทีละหน่อย
ค่อยๆไข่เนาะเริ่มลายแล้วเนาะเป็ดไก่เดี๋ยวนี้ก็
แล้วว่าประมาณ5มื้อออก40
เออ
20หน่วย
สาวหน่วยเนาะ
ยังมื้อ 2โตมื้อละ4โต ออกก่อนบ่ ไว้ก่อนมื้อจะให้มันกินอีกนะ มื้อเช้ามื้อเช้าที่กูอยากเกลืออะไรนะกินมามันก็ให้เกลือต่อ
เป็ดไก่พี่น้องเอ้ย
เกลือแล้ว
ยามจะเป็นพอได้ขายเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะเป็ดมึงนี่นะมึงกินมันออก40โตแล้วก็ทำในเช้าหน่วย
อืม
ของแม่40
พี่น้องอันนี้ก็แม่ซีเพิ่นก็ป่นแล้วเลยเด้อพี่น้อง ก็ ป่นปลาพี่น้องเนาะ ป่นปลาดุกพี่น้อง
แม่น
นี่ก็ปลาเนาะ ตัวใหญ่เลยพี่น้องแม่เพิ่นป่นตัวเดียวพอเนาะเพิ่นว่า
พอเลย
มันตัวใหญ่พี่น้อง มีการจี่ซีนแห้งนำเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้อง ยามแลงๆพี่น้องเอ้ยหากมาแต่สวรรค์ ไปเที่ยวพี่น้องเอ้ยไปศึกษาการไปไทยแหละ ว่าไปบางเทื่อข้ามไปแนวใดเนาะ3วันพี่น้อง ก็มีการตรวจหยังแหน่ก็ไปศึกษาไปถามอยู่
ให้เพิ่นน่ะได้ครับ
อ่ะ มาพี่น้องพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อยามแลงๆเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวกัน
ทุกคนเด้อบ่ว่าพังลาวพังไทยมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้
เนี่ยอะไร ปนปลาปนปลาดุก
ป่นปลาดุกพี่น้อง
อ เป็นปลาดุกนี่ก็ปิ้งอันซีนแห้ง
อีกซีนแห้ง อันนี้กระดูกมันเนี่ยพี่น้อง
บ่โตดเพิ่นซื้อมาเนาะ โอ้ มันไม่ลูก <coughs> หัน
หาตังค์เลย
นั่งทิศพอก็ได้ฮะ ผู้ไปข้างพอพอ กินลูกเขายังบ่ได้เราก็จะคอยเป็นอย่างไรกัน
คลิปนี้คลิปนี้คลิปเราบอกกันเตรียมถ่ายคลิป
บ่ แซ่บเด้อแซ่บแท้ๆได้ค่ะป่นปลาเนาะ
สบายดีพี่น้อง ข้าวจะแรกเลยป่นปลา
กินน้ำกันนะเนี่ย
เบิ่งมุมนี่บ่อยากเห็นเด้อพี่น้องเป็นมุมนี่
กินละข้าวหอมได้น้ำข้าวหอม
มุมนี่พอมืดเด้อพี่น้องเห็นเลยเนาะ ปกติแนมบ่เห็นเด้อพี่น้องเอ้ย
เบิกดิน
ทิปข้าวบ่ใหญ่โพดบ่
เห็นบ่ บ่คนที่งาม
มาเด้อพี่น้องกินนำกันพี่น้อง
กองใหญ่บ้านเฮาพี่น้อง
โอ้แซ่บแซ่บเลย
<coughs> แซ่บบ่ พอได้พอได้พูด
ยามแรงๆ
แม่โตนพ่อ
แหมก็ติดเอา
งั้นมาหา
นั่งไม่ปุ่นยืนในบนยุ่งคนบน
บ่ได้ ข้าวหอมจ้ะ ขึ้นมา
ข้าวยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ที่มันเปิด
แล้วต้องจับเอาละแม่
ถั่วบ่
อ๋อเอาให้แม่เอาเดี๋ยวค่ะเอาให้เลยค่ะ
เข้ากันเนาะ มาตัวว่าอยากโดนเลยพี่น้องป่นปลาดุกนี่
ประตูซื้อ30,000มาเมียนฝน แซ่บบ่ลูก เขาแซ่บได้ลูก
ไม่ได้ยักโตก็ไม่สหพันนะ
หาตัว
ห้าโตบ่ ตัวใหญ่เนาะตัวเดียวพอกินเลยพี่น้องเลย
ใหญ่ ตัวเดียวพอกินบ่ต้องเห็ดหลายเห็ดหลายก็กินบ่หมด
นั่นแหละ
กินละ กินพอเพียง
มันสีแดงเนาะ กินโดนเรากับสีแดงเลย ซื้อในห้างเขาน้อยๆนะ
แม่ น้อยๆอะไรอย่างไร คิดว่า ตัวน้อย7,000ป้าโธ่พี่น้องเลยจะมาแพงแท้ <coughs> ลูกหล่ะ <coughs> โอ้ลูกเขากินข้าวแซ่บเป็นยังไง บ่ได้ยากได้กินแล้วก็นอนโลดไง
พี่แม่ไปบ่แม่พระวัดธรรมเจียมื้อนั้นพาไป
เขาเห็นทำเสือใส่
ธรรมเจีย
ต้นเตียซาเทโน
ผูกแขน
ทางไหนทาง
ได้ผลไปบริจาคปลาดิ
ห้องเบา
หลวงพ่อน่ะผูก
ซาเซโน
ลุง
แขนแนวคือคนเห็นเคยเห็นคลิปได้หลวงพ่อนั่นเพิ่นคือคนดัง
เพิ่นว่าเหมาะ
ดังในเวลาเว้าแบบว่าเขาเว้าแบบออกคลิปมา
เพิ่นว่า เพิ่นว่า
เกี่ยวกับ เบื้องหน้าเพิ่นคือคุ้นๆ
ทางคาสิโนทางไหน
หาจิโน่ ข้อยก็บ่ฮู้
ไม่มาใกล้ครับ
แคมพองนะ
<coughs> เอาแล้วพี่น้อง
ทำเจีย
เป็นคำมาไอ
แล้วบ่เคยเห็นเธอจะไปแล้วตอนนั้น
ปลามีแต่ซ้ำบีแก่งบีแก่งนะปลาดุก ปลาครับกับตัวสำแขนนั่นแหละสำขาก็มีปลาหยังก็ปลาทองรอง
เด้ โตมันไปบริจาค
อยู่วัดป่าบ่หรือว่าอยู่
นี่ปล่อยปูปล่อยป้านเพิ่นเอาให้ ใบปล่อยป้าน มีโชคมีใจ
ใบท่อง ใบท่องคาถาเวลาเราเว้าบ่เป็นเราท่องตามเด้ ท่องเวลาขึ้นลงขึ้นลงพระแม่กวนอิมไปทางนั้นเด้พระบิดามารดาเด้ เขาว่าต้องเว้าตามนี้แล้วมันจะถึงฉันเว้าบ่ถึง
แนวไหน
เขาเว้าไปลอยๆแบบเว้า มีบทมาให้น้อง
อืม
บ่แน่
เนาะ <coughs> ป้อนบ่โอ้ยลูกก็อยากกินข้าวเลยช่วย
ดูกิน เดือนนี่ไหมเดือนนี่ไหม
เดือนเป
เดือนแปด
<coughs> ใกล้จะเข้าพรรษาได้ใกล้สิอันห่อข้าวแล้ว
เดือนเก้าบ่
เดือนเก้าห่อข้าวประดับดิน นี่นะ
อ๋อบ่แม่นออกพรรษาบ่
บ่เดือนเก้าห่อข้าวประดับดินแล้วก็เดือน10ก็ห่อข้าวเดือน10อีก
อืม
ครั้งที่สอง
รถทางหัวไว้ดีเลยบ่เอาพอเนาะ
เอาข้าวแล้วก็เอาเขา
เขาก็นั่งน้ำมันเหี่ยท้องคืนน้ำมันเราเหี่ย
เป็นยัง ไผ่ โก้บ่
ล้างหัวรู้ก็ลืมว่าประตูเปิดท้องคืน
อยู่ไทย เพื่อนเท่านี้ เปิดช่วงคืนและคืนนี่บักนี่เข้ามาบ่ได้อาบ บ่ได้ใส่หรอก
บ่พอนะผมคือนอนหาตัดไว้เลย
น้ำมันโบโก้อยู่ในถัง
บ่ จะว่าอย่างกินข้าวนะ ทำแล้ว
เออเพิ่นเนี่ย
อิ่มแล้วพี่น้อง คุณพ่อมันกินกับ ไอ้อ่างเนาะ แก้เสื้อให้ด้วยพี่น้องพ่อมันก็
เอาเอาเราเอาไป
อากาศร้อนเลย
อากาศร้อนพี่น้องมันแปลกเนาะ
อันนั้นแล้วมันคนแก่มันเนี่ยรถไม้
น้ำหอนมันก็แบบนี้นะ
แล้วก็ไปซื้อน้ำไปต้มเป็นนอน
อ้าวอันนี้ก็ลูกไปหา
ตอนเช้ามาว่าเห็นเขาขายมันงามเห็นที่ตลาดเนี่ยเขาเปิดอะไร
ตอนเช้าอัน สามมัดสิบเฮ้ยห้ามัดก็มีได้
เขาซื้อมานั่น
ซื้อเถอะ
จักมัด
ห้า
ห้ามัดสิบบ่
เขาโอ้ย
ห้ามัดสิบบ่
ตลาดก็มาแถวบ้านเราว่า
เขาก็ว่าแค่คอยจ้านี่แบบผู้หญิงว่ะมันก็โตถูกกะลีว่ะผัวโตว่ะอ้าวก็ถือแล้วเราเคยฆ่าเคยขายเฮาว่ะ
เอาสิ อืม
เจ้าหัว
สามมา
<coughs> เพิ่นเคยไปฆ่าเป็นพ่อค้าหมกโมเด้ตะกี้เนาะ
คนหนึ่งสี่ คนหนึ่งเก้ มาเขาจะ5,000ว่ะให้เจ้าอ่ะ10,000หาพูดว่ะคนนั้นสี่คนนั้นสามพอเก้าผู้ห้าแล้วว่ะพอ นะครับ
เอาผู้หาจะติ พ่อค้าหมกโมว่ะแล้วก็โตแล้วว่ะ
เราก็เลยมากินด้วยแม่
โอ้ยลูกพอแล้วลูกเอ้ยไอนี่ค่ะ แล้วหันก็ปิ้งเนี่ยเอาให้ไม่เบียงพูดนึง พี่นี่เรากินบ่ได้เด้ เอาไปให้ <coughs> ได้ลูกคนอยากกินข้าวบ่เรียน
ไม่ได้ลูกยังไม่ได้กินทำเขา
บ่กินแล้วแม่พี่บ้าฮะ
เอาน้ำ
แล้วนะ
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอลาพี่ๆ FC ไปก่อนเด้อพี่น้อง
มันก็
แม่พ่อ
ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็ขอลาก่อนเด้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ พบกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเอ้ย
ก้อนก็มีเนี่ย เอาฉันก่อนเนาะ